สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ พาทีทั่วถิ่นนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่สิบสี่นะครับ ซึ่งเป็นแผนสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียน เรื่องคุณค่าและข้อคิดของโคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่ห้าสิบหกภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ นักเรียนอธิบายคุณค่าของวรรณคดีเรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่ห้าสิบหกภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตด้านต่างๆ คือด้านเนื้อหา ด้านวรรณศิลป์ ด้านสังคม ข้อคิดที่ได้รับได้ ข้อสอง นักเรียนสามารถสรุปคุณค่าและข้อคิดโคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่ห้าสิบหกภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตได้ และข้อที่สามนักเรียนเห็นความสำคัญของการศึกษาวรรณคดีไทยนะครับ อ้าวเราย้อนไปดูนะครับศาลพันท้ายนรสิงห์ที่จังหวัดสมุทรสาครกันก่อนนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมา สรุปนะครับ โคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่ห้าสิบหกภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับ เราจะมาสรุปข้อคิดและคุณค่าที่ได้รับนะครับ ก่อนอื่นเราไปทบทวนกันนิดนึงนะครับ นักเรียน ผู้พระราชนิพนธ์นะครับ คือใครครับ คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะครับ เป็นภาพเขียนของนายทองนะครับ หรือพระวรรณวาทวิจิตรนะครับ ลักษณะคำประพันธ์นะครับ นักเรียน แต่งด้วยโคลงสี่สุภาพจำนวนสี่บทนะครับ นักเรียน อ้าว ต่อไปนะครับ เราไปดูลักษณะการประพันธ์โคลงสี่สุภาพนะครับ วันนี้คุณครูจะขอข้ามไปก่อนนะครับ นักเรียน ต่อไปนะครับ เราไปดูคุณค่าและข้อคิดนะครับ ด้านแรกที่เราจะเรียนคือด้านเนื้อหานะครับ ด้านที่สองคือด้านวรรณศิลป์นะครับ ด้านที่สามคือด้านสังคมนะครับ และด้านที่สี่นะครับ ความรู้และข้อคิดที่ได้รับนะครับ นักเรียน เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเรียนด้านที่หนึ่งกันเลย ด้านเนื้อหานะครับ กล่าวถึงวีรกรรมของพันท้ายนรสิงห์ซึ่งเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่มีความรับผิดชอบ แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดี ความซื่อสัตย์ ความกตัญญู ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย และพระเกียรติยศของสมเด็จพระเจ้าเสือนะครับ นักเรียน นี่คือคุณสมบัตินะครับ คุณค่าและข้อคิดด้านเนื้อหานะครับ เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ภูมีปลอบกับตั้งขอบรรลัยพ่อ จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้า โขนเรือกับหัวพันเส้นที่สารแล สารสืบกิตติคุณเขาคติไว้ในสยาม อ่าเป็นการทำไมครับนักเรียนยอมเสียชีวิตนะครับเพื่อรักษากฎหมายบ้านเมืองนะครับ อ่าต่อไปด้านวรรณศิลป์นะครับนักเรียน มีการเลือกใช้ถ้อยคำสั้นกระทัดรัดแต่ได้เนื้อความนะครับโดยใช้โคลงสี่สุภาพเพียงสี่บทเท่านั้นเองนะครับการเลือกใช้ถ้อยคำสัมผัสอักษรนะครับนักเรียน เราลองไปดูตัวอย่างโคลงกันนะครับ ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วย พระโปรดเปลี่ยนโทษฟันลูกแทนพ่อ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี อ่าเห็นไหมนักเรียนมีสัมผัสอักษรเยอะเลยนะครับนักเรียนคำว่าอยู่กับยอมอดกับมวยนะครับท่านกับทิ้งทูลกับทัดนะครับนักเรียน เป็นการใช้ถ้อยคำที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ต่อไปไปด้านสังคมนะครับนักเรียนแสดงออกให้เห็นถึงคุณธรรมค่านิยมของคนไทยนะครับในสมัยก่อนนะครับนักเรียน อ้าวแสดงคุณธรรมด้านไหนไปดูตัวอย่างกันนะครับ ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอพันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วย พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันลูกแทนพ่อพันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี อ้าวเป็นค่านิยมนะครับเราต้องรักษาตัวบทกฎหมายไว้นะครับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะครับนักเรียน อ้าวต่อไปนะครับเราไปดูคุณค่าและข้อคิดด้านที่สี่นะครับความรู้และข้อคิดที่ได้รับนะครับ โอ้โหมีสี่ข้อเลยนะครับนักเรียนข้อที่หนึ่งนะครับความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับ ข้อสองความกตัญญูกตเวทีนะครับข้อสามการทำหน้าที่พลเมืองดีนะครับและข้อสี่ ปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยเห็นคุณค่าความเสียสละของวีรชนไทยนะครับนักเรียน อ้าวซึ่งก็เป็นบทสรุปของเรื่องนี้นะครับโคลงภาพพระราชพงศาวดารภาพที่ห้าสิบหกภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะครับ อ้าวนักเรียนควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับนักเรียน ต่อไปขอถามความคิดเห็นนักเรียนนะครับนักเรียนคิดว่าในสังคมปัจจุบัน มีบุคคลเช่นพันท้ายนรสิงห์อยู่มากหรือน้อยเพียงใดเพราะเหตุใดนะครับอ้าวเดี๋ยวนักเรียนแสดงความคิดเห็นมานะครับ เราไปขอความคิดเห็นข้อต่อไปเลยนะครับ นักเรียนคิดว่าพันท้ายนรสิงห์เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับวัยของนักเรียนในเรื่องใดครับนักเรียน อ้าวใครตอบได้เดี๋ยวตอบครูนะครับ อ้าววันนี้นะครับใครที่ดูไม่ทันนะครับเราก็มีช่องทางการติดตามที่ช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ อ่าวันนี้นะครับขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ